ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องประชุมลีลาวดีหนึ่งชั้นห้าอาคารอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาจังหวัดชลบุรีรองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธรผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้และพยาบาลวิชาชีพนุกูลอนันตทรัพย์ผู้ช่วยหัวหน้าพยาบาลกล่าวอาศิรวาทราชสดุดีด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการจัดงานวันพยาบาลแห่งชาติและพิธีมอบเครื่องหมายประจำตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายการพยาบาล จากนั้นประธานในพิธีกล่าวแสดงความยินดีให้กับผู้ที่ได้เลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้จำนวน สิบเอ็ด ท่านพร้อมได้มอบเครื่องหมายประจำตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายการพยาบาลและของที่ระลึกให้ทั้ง สิบเอ็ด ท่านซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและได้ทำคุณประโยชน์ต่อองค์กรมาโดยตลอด เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันพยาบาลแห่งชาติวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติและวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งพระองค์ท่านทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการพยาบาลและทรงพัฒนาสุขภาพอนามัยของประชาชนมาโดยตลอด ฝ่ายการพยาบาลจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในฐานะที่พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยผู้ยากไร้และด้อยโอกาสทรงอุทิศตนเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับการรักษาพยาบาลได้อย่างทั่วถึงทุกคนสร้างสุขภาพที่ดีให้ประชาชน